สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง MadamJane จะชวนทำผงกล้วยดิบค่ะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ แสบร้อนกลางอก แสบร้อนในท้อง ลองมาทำผงกล้วยดิบทานกันนะคะ และผงกล้วยดิบยังช่วยรักษาโรคท้องเสียได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะในกล้วยดิบมีสารแทนนินที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการท้องเสียนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำเลยค่ะสำหรับกล้วยที่ใช้เป็นกล้วยดิบนะคะ ก่อนนำมาปอกเปลือกก็นำกล้วยไปล้างก่อนค่ะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมน้ำสำหรับแช่กล้วยก่อน ใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะและน้ำสะอาด 1 ลิตรค่ะ เพื่อไม่ให้กล้วยดำนั่นเองนะคะ เรามาดูวิธีปอกกล้วยกันค่ะ วันนี้มี 2 วิธีมาแชร์นะคะ วิธีแรกก็คือปอกได้เลยค่ะ ตัดหัวท้ายแล้วผ่าเปลือกกล้วยแบบนี้ค่ะ เลือกตรงบริเวณที่นูนขึ้นมานะคะ แล้วใช้มีดงัดออกแบบนี้ค่ะ ซึ่งวิธีนี้รวดเร็วก็จริงค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ ซึ่งจะมียางกล้วยมาก ถ้าไม่มีถุงมือใช้ก็ไม่แนะนำนะคะ พอปอกเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ มาดูวิธีที่ 2 กันค่ะ ตัดหัวท้ายออก จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำกล้วยไปต้มนะคะ วิธีนี้ก็เสียเวลาตอนที่เราต้มกล้วยไม่กี่นาทีนะคะ แต่วิธีปอกก็รวดเร็วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่กล้วยลงไปประมาณ 2 นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมาน็อกด้วยน้ำเย็นค่ะ วิธีนี้เราก็จะปอกกล้วยง่ายขึ้น และไม่มียางให้เลอะมืออีกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะปอกง่ายขึ้น และไม่ต้องกลัวว่าเนื้อกล้วยจะสุกนะคะ พอปอกจนครบหมดแล้ว จากนั้นเราจะนำไปหั่นกันค่ะ สำหรับวิธีหั่นก็ใช้มีดปอกแบบนี้หั่นได้เลยนะคะ หรือใครมีมีดสไลด์ก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ และวิธีนี้จะได้กล้วยที่บาง เวลาเรานำไปตากแดดก็จะแห้งเร็วนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการตากแดดก็ขึ้นอยู่กับวันไหนที่มีแดดแรง 1 วันก็แห้งกรอบแล้วค่ะ ถ้ายังไม่แห้งกรอบก็ตากไป 2-3 วันนะคะ หรือถ้าบ้านไหนมีเตาอบก็สามารถใช้เตาอบได้ค่ะ ใช้ความร้อน 50 องศาค่ะ ส่วนระยะเวลาก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ก็นำไปตากแดดจนแห้งกรอบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะนำไปปั่นค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ครกตำได้เลยนะคะ พอปั่นจนได้เนื้อละเอียดแบบนี้แล้ว เราจะนำไปร่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับผงกล้วยดิบหรือแป้งกล้วย นอกจากจะทานเป็นยาแล้ว ยังสามารถนำมาทำขนมได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งแป้งกล้วยใช้แทนแป้งสาลีได้เลยค่ะ สามารถทำขนมคุกกี้บราวนี่หรือขนมเค้กก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผงกล้วยดิบหรือแป้งกล้วยที่มีเนื้อละเอียดมากขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปก็หากระปุกมาใส่เพื่อเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ ใส่กระปุกที่มีฝาปิดมิดชิด เก็บได้นานถึง 1 ปีเลยนะคะ แต่ถ้าเรากินอยู่เป็นประจำ ไม่กี่เดือนก็หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีชงกันนะคะ ใช้น้ำอุ่น 1 แก้วค่ะ ผสมผงกล้วยดิบลงไป 1-2 ช้อนชา จากนั้นก็คนผสมให้ผงกล้วยดิบละลาย จะค่อนข้างละลายยากนิดนึงนะคะ สามารถชงดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน โรคกระเพาะ แสบร้อนกลางอก อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ และเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องผงกล้วยดิบได้ทาง Google ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องMadamJaneด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ